ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้สำหรับ สัญลักษณ์โครเชต์นะที่เราจะใช้ใน แพทเทิร์นกระเป๋าวายูของเรานะคะ เราจะพันไหม นิ้วก้อยนะคะ1รอบ นะ แล้วขึ้นนิ้วชี้อีก ครึ่งรอบ นะคะ นะ หรือว่า นะพัน นิ้วก้อยขึ้น1รอบ นะคะแล้ว พันนิ้วชี้ครึ่งรอบ นะคะ เอาละ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้นิ้วก้อยในการ ประคองไหมเป็นตัวคลอนโทรให้ ช่วยในการล็อกไหม นะ ไม่ให้ไหมหลุดมือง่ายๆนะคะ วิธีการจับเข็ม ใครถนัดแบบ นี้นะคะ แบบนี้คือจับแบบมีด นะคะ จับแบบมีด นะ อีกแบบก็คือจับแบบปากกา นะคะ จับแบบปากกา นะ สัญลักษณ์แรกนะคะ ถักโซ่นะคะ ให้เข็มอยู่ ข้างหลังเส้นไหมนะคะ ตวัดมา1รอบ นะ เสร็จแล้วก็ประคองจับ นะ ดูนิ้วนะคะ จับไว้ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะคะจับไว้ เสร็จแล้วควักไหมเข้ามา ในห่วง ลักษณะนี้แล้วก็ดึงปลาย นะ ถ้าดึงแน่น นะคะตรงนี้ก็จะแน่นห่วงตรงนี้นะ ก็จะแน่นนะคะ เราจะเริ่มถักโซ่นะคะ ถักโซ่คือนะคะตวัดเข็ม เกี่ยวเข้ามาในห่วง ตวัดเข็มเกี่ยวเข้ามาในห่วง การที่จะให้ห่วงตรงนี้นะคะเป็นห่วงที่เท่ากัน นะลายสวยๆนะคะ ก็จะต้อง ควบคุมไหมจากนิ้วชี้นะคะ ยังไงนะคะเวลาตวัดเข้ามา บางคนจะดึง นะ ทีนี้การที่จะให้ ห่วงเท่ากัน ทุกหลักนะคะ เราต้องล็อก ดึงนิ้วชี้ ไหมก็จะเดินละ ไหมก็จะยึดละ ทีนี้จะยึดตรงไหน เราจะยึด แค่ตรงนี้ นะ ให้ห่วงของเรานะคะ อยู่แค่ตรงนี้ ความกว้างนะคะ ห่วงอยู่แค่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ ความกว้างของห่วงนี้เรากำหนดให้อยู่แค่ ขอดปลายเข็ม ตรงส่วนนี้นะคะส่วนที่ปูด นะ ถ้าดึงเกินนะคะก็ ต้อง กระตุกนิ้วชี้นะคะ ดึงไหมด้วยนะคะ แค่ควบคุมนะคะเทคนิคคือควบคุมไหม นะให้ห่วง มันเท่ากับ ขอดตรงนี้นะคะ เพราะว่า หลักมันจะได้เท่ากันทุกหลัก นะ